สวัสดีครับ มื้อนี้ผมเห็นไอ้นกเขานี่ครับ นกเขามาเฮ็ดเฮ็ดรังอยู่ตรงซุ้มนี่ครับ หลังคาซุ้ม กำลังฟักไข่อยู่ เดี๋ยวถ้ามันออกจากรังเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า มันมีไข่จักหน่วยจักฟองนะครับ อันนี้มันลงลงจากรังออกมาหากินนะครับ ออกมาหากินแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่ามันมันไข่จักจักหน่วยเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ ไข่ไข่ละฟองหนึ่งเด้อ ไข่ได้หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกครับ มื้อที่สอง อันนี้มื้อที่สองเด้อครับ มื้อที่สองเด้อ มาเบิ่ง มื้อที่สองก็ไข่ไข่สองสองสองฟองครับสองหน่วย เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ว่ามันสิมันสิฟักไอ้มื้อใด อันนี้ผมตั้งกล้องไว้เด้อครับ ตั้งกล้องไว้ แม่มันสิบินเข้ามาในรังมันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ มาแล้วครับ มามาฟักไข่แล้ว เดี๋ยวผมสิ เกาะติดเบิ่งครับ ติดตามมันเบิ่งว่าจักมื้อมันสิ ฟักออกมาเป็นเป็นโตครับ เดี๋ยวให้มันฟักไปก่อนครับ เบิ่งการฟักของมัน ผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ บ่รู้ว่าอิหยังมันมามากินไข่มันครับ กินมาเจาะไข่มันบ่รู้ว่าแม่มันหรือว่าเป็นพวกนก มาเจาะนี่ครับ เจาะไปแล้วหน่วยหนึ่งแล้ว สงสัยสิบ่ฟักล่ะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ผมผมแวะมาเบิ่งมัน น่าสิบ่ฟักล่ะครับ เดี๋ยวผมสิติดตามต่อไปครับ